สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 32%โดยเฉพาะในช่วงกิจกรรมพิเศษต่างๆ เช่น กิจกรรมสงครามจับแมลง กิจกรรมส่งดอกไม้ หรือว่าอีเวนท์ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจ ทางร้านก็จะมีโปรโมชั่น flash sale ราคาพิเศษมาให้เลือกซื้อกันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ต้องระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เรามาลุยต่อใน dungeon เนื้อเรื่องปราการแห่งความมืดระดับฮีโร่ในด่านที่เหลือกันต่อเลยดีกว่า นั่นก็คือด่านที่ 3 แล้วก็ด่านที่ 4 นะครับ ซึ่งทั้งสองด่านนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างเล่นง่ายอยู่นะ หรือเป็นเพราะว่าตัวละครของผมเก่งขึ้นแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็เลยทำให้รู้สึกว่าเล่นแบบสบายๆเลยนะครับผมเอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับ dungeon เนื้อเรื่องปราการแห่งความมืดระดับฮีโร่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะผ่านกันไปหมดแล้วเนาะแต่ถึงผมจะรู้ว่าทำคลิปแนะนำออกมาตอนนี้เนี่ยยอดวิวจะน้อยลง แต่ผมก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าก็ยังมีผู้เล่นอีกหลายๆคนเช่นเดียวกัน ที่เขารอดูอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าใครเล่นผ่านหมดแล้วเนี่ยก็สามารถดูแบบผ่านๆได้เลยนะครับเอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับในด่านที่ 3 นะครับ เงื่อนไขในการเก็บ 3 ดาวเนี่ยก็ไม่ยากเลยเนาะเหมือนกับใน dungeon ระดับทั่วไปเลย นั่นก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าบอสนกอินทรีและบอสหมาป่าให้ได้ทันภายในจำนวน 29 รอบนะครับซึ่งในระดับฮีโร่เนี่ยจะยากขึ้นมานิดนึง ตรงที่เราเนี่ยจะต้องฆ่าบอสทั้ง 2 ตัวเลย แต่ผมคิดว่าตอนนี้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยอาวุธก็น่าจะอยู่ที่ระดับบวก9บวก10 กันแล้ว ดังนั้นก็น่าจะผ่านกันได้ไม่ยากนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน dungeon แล้วเนี่ยก็ให้เราสังเกตตรงประตูด้านหลังนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังจะไม่มีแสงที่เป็นรูปนกกับรูปหมาป่านะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าบอสทั้ง2ตัวเพื่อให้ประตูด้านหลังมีแสงนะครับและสำหรับวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกจัดการบอสตัวไหนตัวหนึ่งก่อนได้เลยนะ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยผมก็จะเลือกฆ่าบอสนกอินทรีก่อนแล้วกันนะครับนี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยบอสนกอินทรีกับบอสหมาป่ามันก็จะเดินมารุมโจมตีเราเนาะ แต่ถ้าตัวละครเราเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ นี่นะครับ ใน turn แรกเนี่ยผมก็จะกด skill นะครับ บวก 2 กับ Power Max จากนั้นก็ทำการโจมตีไปที่นกอินทรีก่อนได้เลยนะครับ หรือว่าใครนะครับจะโจมตีหมาป่าก่อนก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยเนาะ แต่ว่าผมเคยชินการโจมตีนกอินทรีมาตั้งแต่ dungeon ระดับทั่วไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการโจมตีนกอินทรีก่อนนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ย damage ตัวละครของผมก็ค่อนข้างแรงแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไรนะ นี่นะครับพอมาใน turn นี้เนี่ยหมาป่านะครับจะทำการใช้ skill ใส่เรานะครับซึ่งเป็น skill ค่อนข้างใหญ่นะถ้าเราไม่มั่นใจในความถึกหรือว่าพลังชีวิตของเราเนี่ยผมแนะนำว่าให้เรากดฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับหรือว่าให้เราเนี่ยเดินออกจากระยะ skill ก็ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมมันเก่งขึ้นแล้วนะครับสามารถทน damage ได้สบายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่เดินไปไหนนะจะยืนรับ damage เพื่อที่ตัวละครของผมเนี่ยจะได้ใช้ ulti ได้ไวขึ้นเนาะ นี่นะครับอาวุธถังอิฐเนี่ยโอกาสติดคีก็ไม่ได้แย่เลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยยิงไป3นัดติดคี2นัดเลยนะครับผม โอ้หมาป่าขวดเรายังไม่ถึง500เลยนะครับ <laughs> บอกเลยว่าสบายๆนะครับผม นี่นะครับพอมาถึง turn นี้ก็เหมือนเดิมนะครับกด skill บวก2 power max นะแล้วก็ทำการโจมตีหมาป่าเหมือนเดิมนะครับผมนี่ติดคีอีกแล้วนะครับยิงธรรมดา 3,090 นะครับติดคีทีนึงนี่ 6,000 กว่าเลยเนาะก็สบายๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งจะถึงรอบที่ 11 เองนะครับแต่ว่านกอินทรีเนี่ยก็ใกล้จะตายแล้วนะครับผม อย่างว่าเนาะเรามีจำนวนรอบในการเล่นเนี่ยอยู่ที่ 29 รอบนะครับเพราะฉะนั้นในด่านนี้เนี่ย damage สำคัญมากเนาะ นี่นะครับตอนนี้หมาป่าก็ทำการใช้ skill ใส่เราอีกแล้วนะครับซึ่งในรอบนี้ผมก็ไม่สนใจนะครับไม่เดินหนีแล้วก็ไม่ปั๊มเลือดเนาะแต่ว่าจะโจมตีนกอินทรีให้ตายเลยนะครับผม นี่นะครับ damage เราเหลือๆนะครับยิงแค่ไม่กี่ turn เนี่ยบอสนกอินทรีก็ตายแล้วนะ โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราสังเกตที่ประตูด้านหลังเนาะตอนนี้เนี่ยรูปนกอินทรีนะครับมีแสงสว่างสีทองออกมาแล้วนะซึ่งหมายความว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถปลดล็อกประตูนกอินทรีได้แล้วนะครับผมซึ่งต่อมาสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยหันกลับมาโจมตีบอสหมาป่าบ้างนะครับนี่นะก็ทำการโจมตีเหมือนเดิมเลยนะครับผมกดบวก2 power max นะครับนี่ damage ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะติดคิบ่อยมากนะครับผมทำไมเวลาลงลีกครับเนี่ยมันไม่ติดคิบ่อยแบบนี้บ้างเนาะ <laughs> โอเคนะครับก็สบายๆนะครับนี่บอสหมาป่าก็จะใช้ skill ใหญ่ใส่เราอีกแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะถ้าเราไม่มั่นใจในพลังป้องกันของตัวละครเราเนี่ยให้เราเดินหนีออกจากวง skill ได้เลยนะครับแต่ว่าผมก็สบายๆนะนี่ก็ทำการกด skill นะครับแล้วก็โจมตีบอสหมาป่าเหมือนเดิมเลยโอ้ damage 4,600 นะครับไม่ติดคิเลยเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอสหมาป่าโจมตีเท่าไหร่นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมถึงวง skill จะใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่า damage ที่โจมตีใส่เราก็ยังไม่ถึง500เหมือนเดิมนะ นี่นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับกด skill แล้วก็โจมตีไปที่บอสหมาป่าได้เลยเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถจัดการบอสหมาป่าได้แล้วนะครับผมและเราเนี่ยก็สังเกตที่ประตูด้านหลังนะครับตรงรูปหมาป่าเนี่ยตอนนี้ก็มีแสงสว่างแล้วนะนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็สามารถผ่าน dungeon ปราการแห่งความมืดระดับฮีโร่ในด่านที่3แบบเก็บครบ3ดาวได้แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่สบายๆเลยนะ เอาละครับ เรามาลุยกันที่ dungeon ที่ 4 กันต่อเลยเนาะสำหรับใน dungeon นี้นะครับก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับใครหลายๆ คนอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีหลายๆ คนนะครับสอบถามผมกันเข้ามาเยอะเลย ว่าทำไมเวลาที่เราเนี่ยทำการโจมตีไปที่ประตูอ้าปาก แต่ว่าไม่มี damage เลยนะครับ สาเหตุนั่นก็เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำการโจมตีประตูแบบยิงผ่านลูกไฟด้วยนะครับ เพราะถ้าเรายิงไม่ผ่านลูกไฟเนี่ยเราก็จะทำ damage ใส่ประตูไม่ได้นะครับผม แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะ แค่ทำตามที่ผมแนะนำเนี่ยยังไงก็สามารถผ่านแบบเก็บครบ 3 ดาวได้แน่นอน ซึ่งในด่านนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เรานะครับเลือกใช้อาวุธเป็นถังอิฐนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ต้องขยับหาองศาในการยิงเลยนะ สามารถยืนอยู่จุดเดิมแล้วก็แค่หันซ้ายหันขวาได้เลย แต่ถ้าเป็นอาวุธอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องเดินเพื่อหาองศาในการยิงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาใน dungeon แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเนี่ยจะเหมือนกับใน dungeon ระดับทั่วไปเลยนะ เพียงแต่ว่าใน dungeon ระดับฮีโร่จะมีประตูเพิ่มมาเป็น 6 อัน ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราเนี่ยจะต้องทำการโจมตีประตูทั้ง 6 อันให้พังนะครับ ก่อนที่ดวงวิญญาณเนี่ยจะไปทำการฟื้นคืนชีพให้กับบอสมิโนทอร์นะนี่นะครับซึ่งใน turn แรกเนี่ยผมก็จะเลือกโจมตีประตูที่มันอ้าปากทางด้านขวามือก่อนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะโจมตีไปที่อันบนสุดนะครับผมให้เราเนี่ยตั้งมุมไปที่ 55 องศานะครับ กด skill บวก 2 power max เนาะแล้วก็ยิงไปด้วยความแรงเท่าที่ระบบแนะนำได้เลยนะครับ หรือว่ายิงไปที่ประมาณ 80 ก็ได้นะครับผมนี่นะครับกระสุนของผมเนี่ยมันก็จะยิงผ่านลูกไฟพอดีนะ ซึ่งมันนะครับก็จะสามารถทำ damage ใส่ประตูได้นั่นเองเนาะ โอเคนะครับ พอมาถึง turn ที่2นะครับผมนี่ประตูทางด้านขวามือเนี่ยปิดปากหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกลับมายิงประตูทางด้านซ้ายมือนะ ในรอบนี้เนี่ยผมก็จะยิงประตูอันที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับผมก็ให้เรานะครับตั้งมุมไปที่ 50 องศานะครับ แล้วก็ยิงไปด้วยความแรง 50 ได้เลยนี่นะครับ กระสุนของเราเนี่ยก็จะผ่านลูกไฟแล้วก็สามารถทำ damage ใส่ประตูได้พอดีเลยนะ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็ทำการเสกโล่หัวสิงโตออกมาแล้วนะครับผม ซึ่งในรอบนี้เนี่ยผมก็จะสลับนะครับ กลับมายิงทางด้านขวามือบ้างนะ นี่นะครับ เราลองเลื่อนดูเนาะประตูนะครับผมอันตรงกลางที่อยู่ทางด้านขวามือเนี่ยทำการอ้าปากนะครับ ก็ให้เรานะครับเหมือนเดิมเลยตั้งมุมไปที่ 50 องศานะครับกด skill นะครับผมบวก 2 power max แล้วก็ยิงไปด้วยความแรงประมาณ 70 ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็สามารถขาดเกินได้นิดหน่อยนะครับ ขอแค่กระสุนของเราเนี่ยมันยิงผ่านลูกไฟเนาะเราก็จะสามารถทำ damage ใส่ประตูได้ทันทีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะว่าเราต้องสลับยิงซ้ายสลับยิงขวานะ ถ้าสมมุติว่าเรายิงด้านใดด้านเดียวไปก่อนเนี่ย ผมว่ามันจะเล่นง่ายกว่านี้นะ นี่นะครับต่อมานะครับใน turn นี้เนี่ยประตูที่อยู่ทางด้านขวามือด้านล่างทำการอ้าปากแล้วนะให้เรานะครับตั้งมุมไปที่ 40 องศานะครับอย่าลืมกด skill บวก2 power max ด้วยแล้วก็ทำการยิงไปด้วยความแรงประมาณ 60 ได้เลยนะครับนี่นะครับผมนี่เห็นไหมกระสุนของเรานะครับก็จะผ่านดวงไฟพอดีเลยแล้วก็สามารถทำลายประตูได้นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยประตูที่อยู่ทางด้านขวามือของเรา3อันนะครับก็พังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ตอนนี้นะครับก็มีโล่เสกมาทั้งสองฝั่งเลยนะแต่ว่าเราไม่ต้องสนใจทางด้านขวามือแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำลายประตูพังไปหมดแล้วเนาะต่อมานะครับผมทางด้านซ้ายมือบ้างนะครับนี่ให้เรานะครับทำการโจมตีเพื่อพังโล่ก่อนได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยประตูตรงกลางมันอ้าปากเนาะผมก็แนะนำว่าให้เราตั้งมุมไปที่ 60 องศานะครับแล้วก็ยิงไปด้วยความแรง 60 ได้เลย ซึ่งถ้า damage ของเรานะครับมันแรงมากพอเนี่ยเราก็จะสามารถทำลายโล่แล้วก็โจมตีไปยังประตูได้เลยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ย damage ผมมันยังไม่แรงมากพอเนาะก็ทำได้แค่ทำลายโล่พลังอย่างเดียวนะ โอเคนะครับตอนนี้ประตูที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบนทำการอ้าปากแล้วนะครับให้เราเนี่ยตั้งมุมไปที่ 65 องศาได้เลยนะถ้าเป็นอาวุธชนิดอื่นเนี่ยอาจจะทำมุม 65 องศาไม่ได้เนาะก็ต้องทำการขยับเดินมาทางด้านขวามือนะครับเพื่อปรับองศาให้ได้หลังจากที่เราทำมุม 65 องศาได้แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยยิงไปด้วยความแรงประมาณ 70 ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมกระสุนของเรานะครับมันก็จะยิงผ่านดวงไฟพอดีเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้นะครับดวงวิญญาณก็พุ่งเข้ามาหาบอสมิโนทอร์อีกแล้วนะครับผมซึ่งถ้าดวงวิญญาณนะครับพุ่งเข้ามาหาบอสเยอะจนเกินไปเนี่ยบอสก็จะทำการฟื้นคืนชีพทันทีนะแล้วเราเนี่ยก็จะไม่ผ่านนะครับผมโอเคตอนนี้นะครับผมก็ เราไม่สามารถทำการโจมตีประตูได้นะครับเพราะว่าประตูเนี่ยทำการปิดปากอยู่เนาะก็ให้เราเนี่ยกดข้ามได้เลยนะครับ ก็สบายๆนะครับผมรอจนกว่าประตูมันจะทำการอ้าปากนะ นี่นะครับตอนนี้ประตูนะครับผมที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงกลางอ้าปากเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้เรานะครับตั้งมุมไปที่ 60 องศานะครับอย่าลืมกด skill บวก2 power max ด้วยนะหรือว่าจะกดบวก1ก็ได้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับยิงไปด้วยความแรงประมาณ 60 ได้เลยนะครับก็แบบนี้นะครับผมกระสุนของเราเนี่ยก็จะผ่านดวงไฟแล้วก็เข้าไปทำลายประตูได้ทันทีนะครับ นี่นะครับแล้วหลังจากที่เราเนี่ยทำลายประตูได้ครบ 6 อันแล้วเราก็จะผ่าน dungeon ในเรื่องปราการแห่งความมืดระดับฮีโร่ในด่านที่ 4 แบบเก็บครบ 3 ดาวได้ทันทีเลยนะซึ่งก็สามารถทำตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับวิธีการเล่น dungeon เนื้อเรื่องปราการแห่งความมืดระดับฮีโร่ในด่านที่ 3 แล้วก็ด่านที่ 4 แบบเก็บครบ 3 ดาว ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ยังเล่นง่ายอยู่นะครับอาจจะยากหน่อยตรงด่านที่ 4 เพราะว่าถ้าเราไม่รู้องศาแล้วก็ความแรงในการยิงเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ลำบากมากๆเลยนะเพราะเราเนี่ยต้องลองผิดลองถูกกันเอาเองแต่ว่าผมก็ได้ทำสรุปมาให้หมดแล้วดังนั้นนะครับที่เหลือเนี่ยก็แค่ทำตามผมอย่างเดียวได้เลยนะแต่ถ้าใครนะครับที่ลองทำตามผมแล้วทั้งด่านที่ 3 แล้วก็ด่านที่4เนี่ยแต่ว่ายังเล่นไม่ผ่านนั่นหมายความว่าตัวละครของเราเนี่ย damage อาจจะยังไม่แรงมากพอเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพัฒนาตัวละครของเราให้มันเก่งขึ้นก่อนนะครับแล้วเราเนี่ยค่อยกลับมาเล่นใหม่ในภายหลังก็ได้นะ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม